สวัสดีครับทุกท่านกำลังทำการแบ่งพูด
ทำไมแบ่งเอาข่อย
แบ่งพูด
เขาจะไปหนึ่งจัก
เดี๋ยวมันกลับมา มาเร็วๆมาแบ่งพูดเร็วๆ ตักเร็วๆพนักงานฮัทมีสองแล้ว กำลังทำอะไรครับตอนนี้
จากของหวาน
แบ่งพูดใช่ไหมครับแบ่งพูดคองแข่งกะทิสดสีธรรมชาตินะครับผม กินแล้วแซ่บ คืนสู่ธรรมชาติ
โน อ่าง
กินแล้วแซ่บคืนสู่ธรรมชาติมา
นี่ก็ว่ามีหน้าไม่บอก
ฮะ
นี่อยู่
นี่อยู่
น่ากินน่ากินทุกท่านกะทิสดหอมหอมตอนนี้พอก็แล้วกะทิของมาเพิ่ม
โอ้ยไม่สวยเลยถุงนี้
เอาพูดเลยเอาถุงแตก ถุงแตกถุงแตกเอามา
เออ
ตอมกินของหวานหรือยังลูก เออเอาใครกินอยู่ซวบซวบอยู่ลูก แก้มแดงแดงเลยยัดเป็นไข่อยู่ไว้ผมเอ้ยหวัดอีกแล้ว หนีแก้มแดงจูรูดอยู่
มันไปสื่อมันยังสื่อน้ำมาก
อากาศมันเปลี่ยนนำค่อยนี่แหละซื้อ ค่อยก็ว่าเด็กน้อยอยาก
แอนมาเทไป
ว่าค่อยก็ว่าเด็กน้อยอยากเพราะว่าเขาเจ้าเห็นมันมักกินน้ำแดงนั่นลูก
เขาบ่อยากให้กินปานใด
จ้อยใจ กำลังยืดขึ้นสูงเท่ากันแล้วนี่กับนิวตันเนี่ย
อันนี้จะมันแน่
เอา
อยู่ข้างแล้วนี่อ่ะ
เอียงถุงมันคือแตกนะผมมันเก่าบ่ฮะ
ถุงมันถืออย่าง
จาก ถึงยังแทงบ่
โอ้ม้วนอัน จะเอาม้วนอยุดเทิงหันมาหน้ามันบ่ สงสัยสิแม่นอันนั้นเป็นมันหลุดเพราะว่ามันเหียลง
ไม่อย่างเออมีด
กล้องนั่นนะ
โอ้